สุภวานเฉลิมชนมพรรษา พระนางเจ้าสุทธิดาศรีสยาม เหล่าทวยราชปรีเปรมทั่วเขตคราม เทิดพระนามแซ่ซ้องสดุดี ทรงปรีชาเชี่ยวชาญการทหาร ถวายงานเคียงคู่พระทรงศรี ทรงสืบสานศาสตร์ศิลป์พระพันปี น้อมภักดีด้วยจงรักนิรันดร์กาล พระประสงค์จำนงใดจงสฤษดิ์ เทพประสิทธิ์พิพิธพรเกษมสาร สุขสวัสดิ์พระชนยิ่งยืนนาน สุขสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางวงกฎจันทรมังกร พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร มูลนิธิเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่
เฉลิมพระชนพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัสใส เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกริกไกร เฉลิมพระนามเฉลิมชัยถวายพระพร เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์วงจักรี พระปรีชาทรงเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลเปี่ยมศักดิ์ศรี เสริมส่งพระบุญญาบารมี ทั่วธานีแซ่ซ้องเกียรติก้องไกร พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประธานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวภาชยาชัยประภาสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลหนองควาย พร้อมด้วยสมาชิกศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลหนองควาย
เพียงพระศกพิชโฉมประโลมหล้า จุติมาจากสวรรค์มิ่งขวัญสยาม ก็ปลาบปลื้มเปรมหทัยในทุกยาม บุญพระนามสุธิดาบารมี นบนอบกราบดำดื่มปลื้มพระยศ เกียรติปรากฏทั่วหล้าเลิศราศี พระเคียงคู่เป็นเสาหลักแห่งจักรี ทั่วธานีชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ลุดิถีอนงนาถราชสมภพ เวียนมาครบขอเปี่ยมสุขทุกสมัย วอนไทยเทพเสพสมภิรมย์ชัย ทวยราชไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า เจ้าเจือจันทร์ ณ เชียงใหม่ ประธานเครือข่ายอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาล้านนาสู่สากล พร้อมคณะกรรมการ
ศิระน้อมนบพระบาท อภิวาทราชินี เทิดองค์พระทรงศรี ขวัญชีวีไทยทุกคน แสงสูรย์ที่ส่องหล้าจรัสจ้าในสกล รือเปรียบเทียบยุบลพระเดชาบารมี เจริญพระชนมายุพรรษาบรรจบมี มวลไทยแสนเปรมปรี ถวายพรพระมิ่งขวัญ ไตรรัตน์อภิบาล ดลบันดาลพิสิทธิ์สรร ทรงสุขชั่วนิรันดร์เป็นมิ่งขวัญพสกไทย ธำรงวงจักรีคู่ภูมีพระทรงชัย ตราบฟ้าดินกษัยทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายนิธิรัตน์บุญตานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ กรมอนามัย พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่
พระเคียงข้างพระราชานำพาชาติ ดูแลราษฎร์บ้านเมืองให้เรืองรุ่ง ทรงแก้ไขใหญ่น้อยคอยปรับปรุง โดยหมายมุ่งความผาสุกทุกชั้นชน สืบสานพระปณิธานงานรอเก้า พระคอยเฝ้าเพื่อประโยชน์โสติผล เพื่อพระศกพัฒนาพึ่งพาตน ได้ผ่านพ้นวิกฤตพ้นพิษภัย เพราะพระบารมีที่ปกเกล้า เป็นร่มเงาปวงประชาพึ่งอาศัย ผืนแผ่นดินร่มเย็นไทยเป็นไทย ศูนย์รวมใจไพร่ฟ้าทั่วธานี 3 มิถุนายนชนแช่สรอง ถวายพระพรกึกก้องทุกท้องที่ ขอพระองค์สุขเกษมและเปรมปรี คู่จักกีคู่สยามลือนามเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษขวัญเงิน รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงาน และนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ราชินีแม่พระสง่ายิ่ง เป็นขวัญมิ่งปวงประชาได้อาศัย เป็นร่มโพปกเกล้าเราชาวไทย ร่มเย็นใจเพราะพระบริบาล น้ำพระทัยแผ่ไปทั่วแหล่งล่า ดุจธารากว้างใหญ่แผ่ไพศาล เป็นที่พึ่งปวงประชาสุขสำราญ ทรงสืบสานราชกิจทั่วถิ่นไทย เกียรติคุณพระราชินีสง่ายิ่ง เป็นขวัญมิ่งรุ่งโรจน์ดูสดใส เป็นพลังหนุนนำทั้งกายใจ ให้ชาวไทยเป็นสุขทุกทิพา พระไตรรัตน์โปรดช่วยอำนวยให้ พระแม่ไทยได้มีพระชันษา ยิ่งยืนนานตลอดกาลไร้โรคา ปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดร.อภิรมย์ศรีดาคำ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่
งามพิราชพระจริวัตรเคียงฉัตรแก้ว งามเพลิดแพร้วพระสิริโฉมสมสมัย งามเอกองค์เคียงคู่พระภูวนัย มิ่งหทัย พระจอมชัยองค์ภูมินทร์ พระปรีชาการทหารชำนาญยิ่ง อีกหนึ่งสิ่งทรงสืบสานงานหัตถศิลป์ให้ยืนหยัดเคียงคู่ผืนแผ่นดิน มิสูญสิ้นสลายมาลายไป วโรกาสมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ขออัญเชิญองค์เทวาแลเทพไทย ได้สถิตคุ้มครองพระแม่ไทย นิรันดร์ไปขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติวงศ์พาณิชย์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
หนึ่งในล่าฟ้าสยามพระนามก้อง ชนทั่วท้องธานีมีปัญหา พระเสด็จเยือนเหล่าชาวประชา ประหนึ่งว่าพระเคียงข้างไม่ร้างไกล หนึ่งในดวงกมลชนทั้งชาติ พลีไม่พลาดราชกิจทิศเหนือใต้ ทุกสุขราชทั้งปวงพระห่วงใย ประหนึ่งได้ร่วมทุกข์ภัยรุกราน หนึ่งพระบรมราชินีจักรีเกล้า พระองค์เฝ้าจงรักจักสืบสาน เพียบพร้อมพระบารมีปรีชาชาญ สนองงานน้อยใหญ่ให้สมบูรณ์ 3 มิถุนายนมงคลยิ่ง หนึ่งพระมิ่งขวัญไทยเอกไอศูนย์ พระพลานามัยให้เพิ่มพูน ทวีคูณทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณา ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายวีระพลทองมา อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระเพียงเพชรพร่างพรายจากปลายสวง พระเพียงดวงเดือนเด่นเพ็ญเวหา พระเพียงพรผ่องผุดพิสุทธิปัญญา พระเมตตาเพียงฟ้าประชาภักดี สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาภาไทยให้สุขี พิมลรักพลักพริ้งเปี่ยมไมตรี คือราชินีขวัญประเทศวิเศษการ ทรงเคียงคู่จอมนรินทร์ปิ่นกษัตริย์ ทรงขจัดโพยภัยฤทัยสมาน ทรงกรอบกิจเกริกเกียรตินานับประการ เสมอทานถาวรอาทรฤดี 3 มิถุนามหาสวัสดิ์ แจ่มจรัสพิพัฒน์เพลิดเลิศดิถีผองแม่โจ้กรองอักษรสุนทรวจี จอมนารีขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
กราบบังคมก้มศิระฝ่าพระบาท พระมิ่งขวัญทวยราชสง่าศรี พระนางเจ้าสุทิดาบรมราชินี ขัตติยนารีพระภูมินทร์ ทรงเชี่ยวชาญการทหารปานบุรุษ พระประดุจวัลลภคู่พระศรีสิน มหาวชิราลงกรณ์เจ้าแผ่นดิน ชนทั้งสิ้นน้อมภักดิ์อัคราชัน ถวายพรพระเทวีจอมกษัตริย์ ขอไตรรัตน์อวยชัยเกษมสันต์ คู่บุญญาบารมีพระทรงธรรม เป็นมิ่งขวัญธุรีบาทภูวนัย อิ่มพระโฉมเอิบพระชนอันพลาวเชิด ทะทรงเพลิดพริ้มงามตามสมัย ประทับคู่พระวชิรเกล้าเจ้าพระทัย สถิตอยู่กลางใจไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุปราณีปัญญานะ ผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
ร้อยกรองการอาศิรวาทรองบาทฟ้า เทิดบุญญาบารมีศรีสยาม พระศกพร้องแซ่ซ้องฉลองพระนาม พระเกียรติงามเคียงภูมินทร์มิ่งขวัญชน สุธิดานารีเอกเฉกฉัตรแก้ว งามเพลิดแพร้วจริยวัตรพิพัฒน์ผล ดังประทีปเจิดจ้าธราดล ดุจสายชนชโลมล่าชุ่มฟ้าไทย การประเสริฐมงคลมาศราชสมภพ 3 มิถุนามาบรรจบศพสมัย พระคู่ขวัญคู่ราชันคู่หทัย ราชร่วมใจถวายสดุดี ขอพระองค์ทรงพระสิริสวัสดิ์ ภูลพิพัฒน์ปรีเปรมเกษมศรี วัฒโนไทยถวายพระพรองค์ราชินี วานดิถีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายพิพัฒน์สายสอนผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ พร้อมด้วยข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ
เฉลิมพระชนมพรรษา ราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัตใส เฉลิมพระยศปรากฏ ก้องเกริกไกร เฉลิมพระนาม เฉลิมชัย ถวายพระพร เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดี องค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทร ทรงพิทักษ์ วงจักรี พระปีชาทรงเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลเปี่ยมศักดิ์ศรี ทะเสริมส่งพระบุญญาบารมี ทั่วธานีแซ่ซ้องเกลียดก้องไกล พระประสงค์จำนงใด ให้สำฤทธิ์ เทพประธานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นางสาวธาราทิพย์บงบรรณะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ
ถวายพระพร องค์เอกนรีจักรีนาถ ราชินีเคียงจอมราชแห่งสยาม 3 มิถุนาสุภฤกษ์ มงคลงาม ทั่วเขตคามแซ่ซ้อง ถวายชัย มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ปวงประชา ร่วมสรรเสริญจำเริญสมัย พระจริยวัตรงดงามพิลาศพิไล น้ำพระทัยพระมากล้นสุดคณนา พระทรงงานสืบสารราชกิจ คู่บพิตรเคียงองค์ ปกเกษา พระโอบเอื้ออาทรดุจมารดา ปวงประชาเกษมสุข สถาพร ขออัญเชิญปวงเทพไทย ในสกล บันดาลดล ให้เกษมสโมสร พระชนมายุ ยิ่งยืนนานนิรันดร เป็นมิ่งขวัญพระสกนิกร ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายดำรงมาตีผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธิโสพล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนพุทธิโสพล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1
เฉลิมพระชนนารีนาถเจ้าชีวี ขวัญเกษมราชินีแห่งสยาม พัชรสุธาพิมลลักษณ์สง่างาม เรืองสยามเกลิกฟ้าบารมี พระการุณปกเกตไทยดวงใจชาติ เวรุวันน้อมเบื้องบาทเกษมศรี ถวายพระพรเทิดพระเกียรติด้วยภักดี ราชินีมิ่งขวัญไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายจรัญถาวร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวฬุวัน พร้อมด้วยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดเวฬุวัน
สุภฤกษ์มงคลดลดิถี พระบรมราชินีศรีสยาม ปวงประชาปรีเปรมทั่วเขตคาม เทิดพระนามแซ่ซ้องสดุดี พระปรีชาสามารถชาติทหาร องครักษ์ภูบาลพระทรงศรี สืบสานศาสตร์ศิลป์สรรพระพันปี ถวายงานภูบดีพระทรงชัย ลุ3 มิถุนาเฉลิมชน 47 พรรษาดลมงคลสมัย สุขเกษมเปรมปรีดาพระหฤทัย ทุกดวงใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายติณภพหลวงมณีวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราชวิทยาคาร พร้อมด้วยผู้บริหารคณะครูโรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราชวิทยาคาร